กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุด Turn-based งานดีภาพสวยมากๆเลยครับผมก็จัดเต็มทุกรูปแบบนะฮะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกม store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะส่วนเกมนี้นะฮะจะเลือกซ้ายขวาผมก็เลือกน้องดาบนะผมชอบเนาะภาพสวยดาบมันสู้สู้เนาะเออ นี่ ดาบสวยจัดนะผม จัดไปนะฮะ ก็เป็น งานดีในคูแอปนะฮะโหลดในโหลดได้ในคูแอปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมเนาะ สำหรับคูแอปนะฮะ ก็ถือว่าเป็น turn-based งานดีภาพสวยมากๆเลยนะฮะ นี่ฮะ อ่ามาถึงก็ตัวละครที่เราเลือกนะผมเลือกน้องกระบี่มานะ นี่ใช้ skill ไปนะผมก็เลือกตัวละครนะฮะ โชว์เขาให้นะฮะ อ่าอันนี้ก็ ปล่อย skill หมัดเข้าไปนะผม เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อ่าตีธรรมดาไปก่อนนะฮะ เป็นแส้นะผมโอ้ก็แรงเหมือนกัน อันนี้ก็ ใส่พวกเราเหรอ อ๋อฮิวโยนใส่พวกเรานะฮะนี่ อันนี้เป็นเหมือนเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่า ดู skill นะภาพสวยมากนะดูดิ อ๋อไม่ใช่โยนใส่ศัตรู โอ้โหแล้วระเบิดโอ้โหเงินหล่นทับเนี่ยผม ไอผมก็นึกว่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็ถึงตาเรายังยังนะฮะ อันนี้ของใครอ๋อตัวหลังนะผม buff เหรอ อ๋อตัวหลังเป็นตัวฮิวนะครับผม skill สอง เอออันนี้ตัวเราแล้ว ที่ผมเลือกมานะผมตัวนี้ อย่าทำให้พี่ผิดหวังโอ้โห แล้วดาบแม่งโคตรใหญ่ดูดิไปเยี่ยงเขาให้นะ หายยกตี้เลยครับผม เป้าเดี่ยวนะเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป้าเดี่ยวไหมนะตะกี้มีมีตัวเดียวนะ อ่าตอนนี้ก็แซ่โยนไปเลยครับผม skill อลังการมาก อือหืออะไรครับเนี่ย ตีมูอืมแจมเลยนะ แจกหรือเปล่าเนี่ย เออก็ตอนนี้อยู่ในช่วง ซี บี ที นะครับให้เล่นในคูแอปถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมเนาะ ก็น่าสนใจมากเกมนี้นะผมบอกเลย แจ่มจัด อันนี้ตีธรรมดา โอเคนะครับ อ่ะกดคูณสองได้แต่ตั้งแต่หัววันนะครับผม อันนี้ก็ตีธรรมดา เดี๋ยวลองน้องกระบี่คนนี้บ้างนะครับผม โอ้โหกระบี่น้ำแข็งนะครับผมเห็นแล้ว skill สองเนี่ยกระบี่น้ำแข็งฟันทีเดียวเกือบตายนะครับ นี่ buff buff อันนี้ buff นะฮะ หัวเขียวมี buff ด้วยมี ulti skill สามหมู่ด้วยนะครับผม อันนี้เหมือนเราสู้ในโลกต่างมิติเลยนะ นี่ skill เป้าเดียวก็ซอยยิกๆเลยนะฮะ งานดีมาก ถ้ามันตีศัตรูได้มันจะเป็นศัตรูจะเป็นสีเป็นแสงนะฮะถ้าตีไม่ได้มันจะเป็นมืดๆนะก็คือ buff พวกเรา auto ได้ยังไม่ได้ฮะ สาวสวยสุดเซ็กซี่นะอันนี้ก็ต้องจำให้ได้ว่าอันนี้คือมันเขียนว่า summon นะ เออมีภาษาไทยเขียนว่า summon นะ น่าจะแจกตัวละครธรรมดามาให้เรา skip เลยครับ น่าจะเป็นตัวแจกนะนี่ระดับ R นะผม ก็ตัวที่เราเล่นตะกี้ ตัวยิวนะผมเนาะ กดออกไปนะ กดออกไป อันนี้ summon อันนี้ shop นะอันนี้คืออะไรไม่ทราบอันนี้ character อันนี้ event formation มันจะมีภาษา บอกอยู่ข้างล่างนิดๆนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ด่านนะผมเนี่ย นี่ไง มาในตะกี้เป็นฉากแรกนะฮะอันนี้ ของจริงแล้วนะอันนี้ไม่ได้สอนแล้ว ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย <laughs> ญี่ปุ่นเนาะอย่างเงี้ยเนาะเออภาษาญี่ปุ่นเนี่ย store ญี่ปุ่นแต่ว่ามีให้โหลดในให้เล่นฟรีนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนี้เลยนะครับผมใครมาลอง test ดูได้นะน่าจะเปิดเร็วๆนี้ดูทรงนะ อ่าเข้าด่านโอ้ มีแสงมืดแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับดาวอะไรไม่รู้แล้วก็ ธาตุม่วงไฟน้ำดินเขียว ลงยังไงวะเนี่ย กด auto ได้ไหม อ้าว นึกว่า auto นะฮะ ที่ไหนได้ <laughs> ไปคนเดียวแล้วเนี่ย เวรกรรมแล้วไปผมไปคนเดียวครับผม auto ได้ไหมได้ครับผม auto แล้ว auto เรา skip เอานะคูณสามได้ด้วยครับผม พอเล่นจริงเปิดตั้งแต่หัววันคูณสามได้ auto ได้ครับ นี่เร็วเลย ไวจัดอะไรเงี้ย แล้วลายเส้นตัวละครสวยมากแล้วดูดิ อ่า ผู้กระบี่ยังขยับได้เห็นไหม กระโปรงกระโปรงผมขยับได้นะทำทำดีนะ ลายเส้นการ์ตูนก็สวยนะฮะ ถ้าไม่ตายก็มี cutscene นะครับผม นี่สวยมากเลยเกมนี้ ห้ามพลาดนะครับผม เดี๋ยวลองจบให้หมดนะครับผมจะได้อะไร อ๋อฝั่งซ้ายนี่คือแถวหน้าเหรอ มันเอียงนี่หว่าเนาะ นี่ครับมันเอียง เหมือนมีใส่ช่องบวกด้านหลังได้ด้วยนะ เล่นไปก่อนนะ ถึงเวลาเดี๋ยวเกมนั้นเนี่ยก็สอนเอามันก็จะสอนเราเองอยู่แล้วเนาะ โอ้ฉากนี่ร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ ก็จะเป็นพวกซอมบี้ปีศาจนะฮะ โอ้โห <laughs> มันเป็นเป้าเดี่ยวที่แรงมากนะครับตัวนี้เลือกมานี่ไม่ผิดหวังเลยผม โคตรจะแรงนะผม ตีแบบ สะใจมากนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ เกมใหม่ๆเริ่มมาเยอะแล้วก็ลงคลิป เรื่อยๆนะครับผมไม่พลาดเกมใหม่ๆก็จัดไปนะครับสำหรับช่องผมก็ขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับสงกรานต์พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับผมเนาะ จะเติมเกมก็คิดถึง O Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะ ใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะครับอ่า โหแต่ศัตรูมีสาม wave นะทำให้เราช้าเนี่ยฟันแล้วติดน้ำแข็งมีประโยชน์นะครับผมเนี่ย เรามากับตัวฮิวด้วย อ่าตัวฮิวไม่มีอะไรทำแม่งฮิวตัวเองเล่นนะผม อ่าเหมือนศัตรูก็จะเริ่มแข็งแล้วนะเราจะเราไปอัพสักหน่อยไหม เนี่ยมันมันเริ่มไม่ค่อยจะตายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปอัพก่อนดีกว่า ไม่ได้ผ่านด่านไวๆไง ผมเห็นแวบๆที่อัพอยู่นะฮะ อ่าออกมาก็ login เจ็ดวัน มีอะไรในซองจดหมายไหมครับไม่มีเลยนะฮะ นี่ฮะตรงเนี้ย เอ่อตรงนี้ครับ character นะครับผมแล้วก็อัพตรงนี้ไป ไม่มีให้อัพด้วย <laughs> โอ้ไม่มีอะไรให้อัพเลยนะ อันนี้อะไรวะ นี่แหละมั้ง นี่อันนี้อันนี้ เอ็ก พี นะที่ถูกต้องแล้ว เวลหกนะ โอเคมีแค่นี้เอง อันนี้ Awake มันบอกอยู่นะ อัปเกรด Detail Evolution Base อัพดวงดาวเศษ โอเค ไม่เป็นไรครับ มีแค่นี้ก็ไปแค่นี้เลยฮะ มีอีเวนต์ตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่เราเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะฮะ เล่นแป๊บเดียวน่าจะจบแล้ว อันนี้บวกอะไรอ่ะ ยังบวกไม่ได้นะอันนี้ น่าจะลงได้หกคนนะผมดูทรงแล้ว ตำแหน่งมีหกตำแหน่ง ปล่อย auto ครับสู้เลย อันนี้ปิด ulti หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ ลองกดดูนะนี่ อ่าอันนี้จะเร็วขึ้น อ่า เร็วละ กระบี่เป้าเดี่ยวเท่มากเนาะ ทำตัวละครสวยมากครับผมดูว่าเป็น turn-based แบบ จ๋าๆเลยนะครับผม แล้วก็มี skill สาม skill ให้เลือก ใครเปิดได้ตัวดีก็ ฟินไปเลยนะฮะ นี่ไงปิด skill จริงๆด้วยครับ อันที่สามต่อจาก auto เยี่ยมนะฮะ อียะ ไอ้ยะ ทำไมมันช้าๆวะ เหมือนมันจะเก่งอะ อ่า ตายแล้วเรียบร้อย ไม่มีคูณสี่นะครับผม อ๋อ อันนี้ดู buff ได้นะเราโดนอะไรบ้างนะ โอเคนะครับผม จบไหม จบเรียบร้อยนะฮะ จะมีอะไรไหมครับ ด่านหนึ่ง มีอะไรแจกไหมครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะผม รับไหม มีอะไรให้รับไหมครับผม อย่าเปิดกระชาแล้วนะฮะ โอ้โห มีถึงด่านสิบครับ โอ้โห ไม่ไหวนะฮะ ไม่มีเพชรพอที่จะเปิดแล้วนะครับผม เปิดใบเดียวก็ไม่ได้ด้วยต้องเปิดทั้งหมดเวรกรรมเนี่ย ใบเดียวเผื่อเผื่อดวงดีนะผม ดูฉากเปิดโคตรสวยเลยนะครับผม อ้าว ได้ตัวอากากาก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเอาไปเล่นกันดูนะฮะ สนุกดีภาพสวยนะ Turn-based เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม